สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ มาถึง Ep4 แล้ว ตอนเช้าที่หมู่บ้านไพลินเนี่ยทุกคนก็จะตื่นเช้ากันมาทำอาหารกิน แล้วก็เด็กๆเนี่ยตื่นเช้ากันมากเลยเนาะใช่ไหม
อืม
เด็กๆเขาไม่ที่เนี่ยเขาไม่ตื่นสายกันนะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะเตรียมตัวไปไล่ ส่วนเราวันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะ
น่าจะเป็นน้ำยาปลาป่า
แล้วเราก็แบบไปหาซื้อในตลาด เอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่า
ร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านว่ามันจะมีอุปกรณ์ที่เราแบบต้องใช้หรือเปล่า
ร้าน เออใช่ เราไปแล้วก็เจอ
ก็เจอปลาอุ้ยสดมากนะใส่ไว้ในถังด้วยเห็นไหม
เจอปลา แต่ว่ามันตายแล้วนะแต่มันยังสดอยู่
อ๋อเหรอโอเค
อันนี้เราก็ไปหาวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ อะไร
น่าจะเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันต้นนี้เรียกว่าอะไรอ่ะต้นข่าเหรอ
ต้นข่า
เออเอาต้นข่ามั้งเออ
แต่มาอยู่หลังห้องน้ำนะเราก็เลยยกเป็นหน้าที่เพลินให้เพลินเป็นคนขุดออกมาซึ่งมันสวยมากเลยนะเนาะ
ใช่ใช่
มันแบบ มันเป็นตอที่ใหญ่มากแล้วเราก็
เป็นแบบออกเป็นกอใหญ่เลยอะ จากนั้นเราก็ไปดูว่าเออมันน่าจะมีใบอะไรที่มันต้องใส่เข้าไปเขาเรียกว่าใบอะไรนะใบมะกรูด
ใบมะกรูด
หายากมากเนี่ยบอกว่ามีต้นอยู่ที่หน้าหมู่บ้านพวกเราก็เลยแบบว่าเดินมาดูโหต้นใหญ่จริงอ่ะ
และวัตถุดิบของเราอันต่อไปนั่นก็คือตะไคร้นะคะซึ่งมันอยู่ข้างๆบ้านของพี่สาวเพลินใช่ไหม
อืมเรามีเครื่องปรุงที่ยังต้องแบบไปซื้ออ่ะก็คือน้ำปลาร้าแล้วก็เลยแวะไปร้านค้าในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งอันนี้ปลาร้าใช่เปล่านี่ไง่ได้ช็อกโกแลตมากินเฉยเลย
ไม่ใช
ติดไม้ติดมือทุกครั้งที่ไปคือแบบไม่ลืมอ่ะนึกออกไหม
พี่จุดให้แล้วขนมอันเนี้ยหายากแล้วนะสมัยเนี้ยใช่ไหม
เออพอแบบไปเห็นปุ๊บมันสะดุดตาไงโหรีบเลย
แต่ก็ซื้อมากินเลย
ป้อนกันกินไม่หยุดไม่หย่อนเพราะว่าอยากชิมกันทุกคน
แม่ก็มาเตรียมหม้อเตรียมเตานะเพลินก็เจาะท้องนะเอาไส้ออก
อืม แม่ครัวบางส่วนก็ต้มน้ำแล้วก็เอาเครื่องปรุงที่เราไปเก็บมาเนาะมาใส่เข้าไปในหม้อระหว่างที่เรารอให้เครื่องปรุงอ่ะสุกแล้วก็มานั่งกินขนมที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี่แหละแต่ว่า
พอปลาเราได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาเนื้อปลาออกแล้วเอาเครื่องปรุงที่เราต้มไว้ มาตำรวมกันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำพริกเหรอ
อืมอืมใช่ใช่เพื่อให้แบบว่าไปใส่ ในหม้ออีกครั้งหนึ่งให้
กลายเป็นน้ำ
อืมน้ำยาปลาป่า
ใช่ไหม
ที่แซ่บๆแบบว่ามันเผ็ดมากเลยพริกอ่ะมันเผ็ดมือมากเพราะว่า
อันนี้คือตำเสร็จแล้วนะคะ แม่นี่ร้องว้าวเลย
เราแบบชอบกินเผ็ดกันนะเราก็ใส่เผ็ดแล้วที่บ้านเราไม่ค่อยกินเผ็ดขนาดเนี้ย
อ๋อเหรอ
อืม ซึ่งมันอันนี้รสชาติเผ็ดจริงๆนะเหมือนแกงใต้
จริงเหรอ อ๋อ
หลังจากทุกคนได้ชิม ชิมกันไป
คนละนิดคนละหน่อย
ชิมหลายรอบนี่อร่อยเปล่าเนี่ย ต้องอร่อยสิ เพราะว่าแม่ครัวหลายคน ช่วยกันทำ
ใช่
อิงสาวแล้วก็ <laughs> ก็แล้ว
ตลกเลย
นั่งก็แล้ว
อันนี้เราก็กำลังเตรียมเส้นนี้ของเราเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาตักให้ทุกคนกินนะคะ
แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านได้กินด้วยนะ
เนาะจำไม่ได้แล้ว อันนี้มื้ออะไรนะ มื้อเช้าเหรอหรือมื้อเที่ยง
มื้อเที่ยง มื้อเช้ากินไปแล้ว
เหรอ
มันน่าจะเผ็ดแล้วก็เลยผ่าแตงแบบว่ามันแก้เผ็ดได้นะ
กินสดชื่นเลย อร่อย หวานหวาน
ผ่าลูกหนึ่งก็คือมันต้องแบ่งกันทั้งบ้านนะ มันลูกใหญ่
เออใช่ แล้วกินไม่หมดเก็บไปก็ได้นะ
แต่ว่ามันก็แบบกินสดๆมันก็จะอร่อยกว่า
ใช่ ยิ่งร้อนๆนี่สดชื่นเลย
มันมีความแบบจูซี่อะ
รีวิวรสชาติสิคะ
ชุ่มฉ่ำอะ
แล้วก็จากนั้นเราจะไปไหนต่อ นี่คือช็อตเด็กเลยก็คือเราจะไปกินอะไรนะเขาเรียกว่า
อาหารดั้งเดิมที่แบบว่าหากินยากนะ มันต้องกินเป็นเทศกาลพวกปีใหม่อะไรเงี้ย
จริง ใช่
ก็ต้องลองกันหน่อย หลังจากที่เราลองเสร็จแล้วก็ไปเลาะป่า
ใช่ เราจะไปดูน้ำตกที่ไพลินเล่นสมัยเด็กนะคะ
เป็นแม่น้ำใสเล็กๆสิ มันไม่เชิงน้ำตกอ่ะ
แต่มันก็ อันนั้นแหละ
เป็นแม่น้ำใสเล็กๆที่แบบว่าสมัยเด็กที่เราแบบไปเลาะเล่นกับเด็กแก๊ง แล้วก็ไปจับปลาแต่สมัยนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ย แต่ก็ ก็ถือว่าได้ย้อนวานน่ะ
นี่ไพลินก็เทสให้เราดูว่านี่สมัยเด็กเขาทำอย่างนี้นะ เอามาแต่งหน้าเหรอ
เวลาเราไปเล่นใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะ เราก็จะแบบว่าแต่งหน้ากันเล่นน้ำปลาอย่างเงี้ย
อืม
โอ้อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้แบบหลายปีแบบน่าจะอายุ100 ปีได้มั้ง
ตั้งแต่เด็กแล้วมั้ง นี่ก็ฝ่าฝูงผีเสื้อที่
มันตอมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันสวยมาก
แต่เราก็แบบว่าอยากจะเล่นกับมัน เราก็เลยวิ่งไป
เป็นภาพที่หายากนะเนี่ย
ตอมขี้เปล่า
<laughs> ไม่ใช่ แล้วก็เดินชมหมู่บ้านไพลินนะคะ ทุกบ้านเนี่ยก็จะมีดอกไม้ต้นไม้ปลูกสวยมาก
เอ๊ะไปไหนอะ ไปไหนกันอีกละอ้าว
ตลาด <laughs> ไม่ใช่ตลาด
พลาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ ไอติมคนละแท่งอาจัดไป
จากนั้นเราก็จะไปดูวิวอะไรนะ
วิว100 ล้านที่น่าจะเป็นแบบวิวฟรีๆเลยอ่ะคือ
วิว ที่ดีที่สุดในหมู่บ้านของไพลินใช่ป่ะ
เราก็จะคิดอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ที่ไร่ที่วันก่อนไปอ่ะมันก็สวยนะ
เออ ใช่ใช่
แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งไง
ในหมู่บ้าน
ที่แบบไม่ต้องขึ้นดอยอ่ะ แต่ก็มาดูตรงมุมนี้ก็ได้
ใช่ แล้วข้างๆก็เป็นโบสถ์ด้วยนะเนาะ
เป็นโบสถ์แล้วก็มันอยู่ติดกับโรงเรียนเนี้ย ก็มีไร่อยู่ด้านล่าง
นี่เราก็กลับมาแล้วมาเด็กๆก็มาเล่นกับเราเต็มเลย
น่าจะเลิกเรียนอะพอดี
ใช่ใช่
แล้วก็มา
เราเตรียมตัวไปอะไรนะ
น่าจะกินข้าวใหม่ที่บ้านของพี่ชาย ซึ่งต้องฆ่าไก่หลายตัวมาก
อ๋อ <laughs> เออ แล้วก็มาช่วยกันทำใช่ไหม มืดแล้ว
เป็น เตรียมกันยังไม่เสร็จเลยนะตอนเนี้ยเพราะว่าแบบมันต้องต้มไก่แบบ
อืม
ถอนขนหลายหม้อมากก็ต้องต้มเป็นหม้อใหญ่
ยกกับข้าว อืมแล้วเราก็ให้คุณย่าเนี่ยมาเล่าเรื่องสมัยอดีตให้เราฟังนะคะ นี่เราก็ไปอะไรนะตลาดอีกแล้ว ร้านค้าเอาจบแล้วสวัสดีบ๊ายบาย